ครับคุณโบครับล่าสุดมันมีประเด็นการลงพื้นที่ของฝ่ายค้าน
อืม
หน้าใหม่อย่างพรรคภูมิใจไทยนะครับไปชายแดนไทย กัมพูชา นะก็คือที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
นะ ตามข่าวก็คือเป็นการระดมความช่วยเหลือไปให้กับโรงเรียนถึง38แห่งด้วยกัน นะครับโดย
อืม
ตามข่าวบอกว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคแล้วก็ทางด้านของคุณไตรสุรีนายทะเบียนพรรคสสจังหวัดสุรินทร์นะครับลงพื้นที่อำเภอกาบเชิงและอำเภอพนมดงรัก
โหไปทีมใหญ่เลยนะ
ไปทีมใหญ่นะครับพบปะประชาชนในพื้นที่ชายแดนมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์นะครับแต่ว่าไฮไลท์เลยก็คือ มีการมอบท่อที่จะเอาไว้ทำเป็นที่หลบภัยแล้วก็ยางเอาไว้ทำบังเกอร์ด้วยนะครับโดยทางด้านของ คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าขอยืนยันว่าพรรคเนี่ยนะครับจะยังคงยึดมั่นในแนวทางทำงานให้ประชาชนอย่างแท้จริง เมื่อก่อนเป็นพูดแล้วทำ
อืม
ตอนนี้สลับเป็นลงมือทำก่อนพูดทีหลัง
<chuckles>
นะทำแล้วค่อยพูด
เป็นฝ่ายค้านละคึกนะ
คึกเลยนะครับ
เออ
ขณะที่ทางด้านของสสจังหวัดสุรินทร์เนี่ย บอกว่ากิจกรรมที่เกิดขึ้นก็เป็นความร่วมมือของภาคการเมืองภาคราชการท้องถิ่นเอกชนประชาชนนะครับภูมิใจไทยก็ประสานความร่วมมือนำท่อคอนกรีตจำนวน500ท่อรวมไปถึงยางรถยนต์เนี่ยจำนวนมากเพื่อนำไปใช้สร้างหลุมหลบภัยในพื้นที่ชายแดน38แห่งครอบคลุมอำเภอกาบเชิง38แห่ง
อืม
อำเภอพนมดงรัก7แห่งและชุมชนแนวชายแดน
<clears throat>
อีกกว่า30หมู่บ้านก็เป็นภาพการลงพื้นที่นะครับ
คุณอนุทินก็มีการพูดจาปราศัยกับประชาชน ในพื้นที่ด้วยนะคะ
ให้กำลังอกกำลังใจกัน
มีอยู่ช่วงหนึ่ง ใช่ให้กำลังใจประชาชนนะมีอยู่ช่วงหนึ่งน่าสนใจนะมีการอธิบายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ตอนที่ยังเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยอยู่เนี่ย
กับ กับ
มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะมาถึงประชาชนหรอกนะเหมือนกับว่าทำให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนก
กับ
นะคะแต่ว่ามันเป็นปัญหาของใครลองไปฟังคำพูดในช่วงนี้สักนิดนึงค่ะมีนัยยะอะไรหรือเปล่าค่ะ
ยังไม่มีข้อมูลใดๆตอนทำงานอยู่ว่ามันจะมีความอันตราย นะครับจากศึกสงครามหรือว่าความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนไอ้ปัญหามันเป็นปัญหาระหว่าง รัฐบาลกับรัฐบาลปัญหาของผู้นำนะครับไม่ใช่ปัญหาของพี่น้องประชาชน เรากับ คนพี่น้องกัมพูชาที่เดินผ่านด่าน สัญจรไปมาทุกวันเราก็ยังมีความรักใคร่ชอบพอนับญาตินับพี่นับน้องกันอยู่นะครับพวกเราทุกคนก็ผมเชื่อมั่นว่าก็ขอให้เราก็ยังถ้าเกิดเราเจอเขาเราก็ยังยิ้มเรายังต้อนรับนะครับให้ความ ปลอดภัย มอบมิตรภาพให้กับเขา ผมก็มั่นใจว่าเขาก็จะปฏิบัติกับเราเช่นนั้นเพราะว่าเราไม่ใช่ตัวปัญหานะครับ
อืม
อันนี้เป็นการพูดในแนวรักษาความสัมพันธ์ของรัฐต่อรัฐเอาไว้
ครับ
แต่ไฮไลท์ให้เห็นว่าเป็นปัญหาของรัฐบาลกับรัฐบาล
อืม
นี่พูดแบบ soft ๆสไตล์คุณอนุทินนะ
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นพูดบอกว่าก็เป็นปัญหาของผู้นำกับผู้นำ
อืม นะส่วนชุมชนในพื้นที่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ที่เกิดขึ้น ก็คืออยากให้ประชาชนเขายังมีมิตรภาพกันอยู่
อา
แล้วก็โอเคพูดให้ประชาชนไม่ต้องตระหนกจนเกินไป
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีการไปตรวจงานสิ่งที่เคยทำเอาไว้นะ
ครับ อืม ก็คือ
คืออุโมงค์หลุมหลบภัยใช่ไหม
อ่าเพราะว่าตอนนั้นท่านบอกว่าให้มันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันใช้ไม่ได้จริงฝุ่นมันเยอะนะมันจะต้องใช้วัสดุอย่าง1
ค่ะ
2 3 4ไปบุให้มันใช้ได้ไม่ใช่ว่านั่งกัน3นาที5นาทีหายใจไม่ออกแบบนั้นมันก็ใครก็เข้าไปหลงไม่ได้
ไหนลองไปดูภาพซิมันดูดีขึ้นเยอะไหมนะคะ
เออ
บรรยากาศในระหว่าง ช่วงนี้มีนักข่าวลงไปสัมภาษณ์ในหลุมหลบภัยด้วยนะ
ครับ อืม
ไปฟังเพิ่มเติมกันดูค่ะ
ความเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยังมีอยู่ก็ ไม่ปล่อยเวลาให้เสียประโยชน์ก็ ชักชวนพวก สมาชิกพรรคภูมิใจไทยที่เป็นผู้แทนออกมา เยี่ยมชาวบ้านเยี่ยมให้มอบขวัญกำลังใจ ให้กับชาวบ้านให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับ แล้ว ก็มาพบกับ ถ้ามีโอกาสก็มาชื่นชม ทหาร ทั้งหลาย แล้วก็เจ้าหน้าที่บ้านเมืองทุกคนตำรวจ ฝ่ายปกครองที่คอย ตรึงพื้นที่เพื่อไม่ให้มีการลุกล้ำของฝ่ายตรงข้ามนะครับก็เราก็ต้อง มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเขา นะครับ ดูกลัวไหมลูก ลูกปิดหูเลยมาหาลูกมานี่
เด็กๆเขาเตรียมพร้อมค่ะ
ลุกมาหาลุง
ตอนนี้เขาซ้อมแล้วค่ะตอนนี้ซ้อมแล้ว
ลุกลุกลุก มานี่มา
ซ้อมแล้วซ้อม
กลัวไหม กลัวไหม ฮะกลัวไหมไม่ต้องกลัวปะโถอยู่นี่ นี่อยู่เกิน10 นาทีแล้วเนี่ยยังอยู่นะขี้เกียจลุกด้วย เดี๋ยวว่าจะนอนหลับสักพัก ไป โอเค ไปนี่ปิดหูเลยเนี่ย
ดูเลยพร้อมมาก
หนวกหูเสียงลุงมากกว่า ไปลูก โอ้นี่ดูคุณครูซ้อมอยู่ตลอดลองบอก ซ้อมยังไงฮะเข้า
เอาคุณครูลองทำเอาเด็กเข้ามาใหม่
คือเขาก็ซ้อมกันแบบ
ครับ
มีการปล่อยเสียงไซเรนจริงๆ
อืม อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกซ้อม
เด็กๆก็เลยแบบหนวกหู ใช่ใช่
ซึ่งหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ไปร่วมกับเขาด้วย
ก็เหมือนมีความต่อเนื่องอ่ะเพราะจริงๆตรงนี้น่าจะเคยไปแล้วหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ว่าพอมันมีการปรับปรุงอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไปในฐานะสส
เออ ครับ อืม ถ้าจำไม่ผิด ท่านไปแต่ว่าตอนนั้นท่านไปช่องบก ตรงนี้น่าจะเป็น
อันนี้สุรินทร์ใช่ไหม
อันนี้อีกที่หนึ่ง
อ่า
นะฮะก็ถือว่าท่านก็ไปมาหลายที่แล้วล่ะ
คือถ้าบอก location ผิดก็ขออภัยนะเพราะมันเยอะ
คือใช่ท่านไปมาเยอะคืนอันนี้มันเรียกว่าความต่อเนื่องในการทำงานแล้วกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ไปตามพื้นที่แนวชายแดนตรวจสอบความพร้อม
<chuckles> อือฮึ
พี่น้องประชาชนรับมือกับภัยสงครามที่อาจจะเข้ามา
ค่ะ
พอท่านไม่มีตำแหน่งท่านก็ไปในนามของหัวหน้าพรรคระดมความช่วยเหลือเข้าไปตามพื้นที่ต่างๆ
จะบอกว่าตั้งแต่เป็นฝ่ายค้านมาเนี่ยมีออร่าบางอย่างนะ
ผมว่าท่านทำในสิ่งที่
มันไม่ใช่ออร่าแบบ มันคือคนนักการเมืองอะเวลาไปอยู่กับประชาชนแล้วไปอยู่ในบรรยากาศแบบเนี้ย มันมีราศี
ครับ
อืม มันคือการลงไปคลุกคลีอ่ะ แล้วมันพอวันนี้เหมือนถอดหัวโขนเนี่ย โบรู้สึกว่าไม่ใช่แค่คุณอนุทินอ่ะแต่หลายคนในพรรคภูมิใจไทยมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะในการตอบคำถามหรืออะไรแล้วไอ้ความเป็นตัวของตัวเองนั้นน่ะมันเกิดพลังบางอย่าง
คือมันไม่ต้องมาแบกใครละ มันเป็นตัวของตัวเองละ
ก็ ใช่ดังนั้นคอยดูกันไปว่าในมุมของฝ่ายค้านน้องใหม่ใช่ไหมวันนี้เขาบอกเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนนะคะ
ครับ ครับผมรู้สึกว่าการลงพื้นที่ของพรรคภูมิใจไทยรวมไปถึงตัวพรรคเนี่ยมันมีความ เพียวมากขึ้นน่ะ PURE นะ
เออ
คือไม่รู้ว่า
มันดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นใช่ไหม
จะบัญญัติเป็นภาษาไทยยังไงแต่คือมันเนี่ยคือพรรคภูมิใจไทย
คือมันไม่ได้มีใครมาแบบห้อมล้อมหน้าล้อมหลังเลยมันเหมือนกับว่าเออ
อันนี้มันคือเพียวเนี่ยคือพรรคภูมิใจไทยแบบเพียวๆเลยมันเป็นแบบนี้แหละ
<chuckles> โอเคค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ย จะต่อยอดความนิยมของตัวเองได้ไปถึงจุดไหน
อืม
ตรงนี้น่าติดตาม
นะถ้าเป็นของจริง ระยะทางก็จะพิสูจน์ม้าและกาลเวลาก็จะพิสูจน์คน
ครับ ครับผม